อันนี้ครับรีโวครับซ้อมคันนี้ซ้อมครับ มองอะไรล่ะเบรกช่างเต้ คันนี้ครับกับคลองตันดีเซลครับอันนี้ซ้อมวิ่งรายการแล้วเรซซิ่งมาเนี่ยครับของโตโยต้า
รหัสสิบนะครับเอารถขึ้นตาชั่งแล้วเดี๋ยวมารอครับ วีโก้แอนด์รีโว ไฟเดิมปั๊มไม่โยง
หนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับยกไปแล้วครับ